ปัญหาเฉลย ประโยคหนึ่งสอง วิชาบาลีไวยากรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง อักขระที่ใช้ในบาลีภาษานั้น สี่สิบเอ็ด ตัวคือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ แปดตัวนี้ชื่อสระ กะ ขะ คะ คะ งะ จะ ฉะ ชะ ชะ ยะ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ ปะ ผะ พะ พะ มะ ยะ ละ ระ วะ สหะ ละ อัง สามสิบสาม ตัวนี้ชื่อพยัญชนะ อีกรอบนะครับ อักขระที่ใช้ในบาลีภาษานั้น สี่สิบเอ็ด ตัวคือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ แปด ตัวนี้ชื่อสระ กะ ขะ คะ คะ งะ จะ ฉะ ชะ ชะ ยะ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ ปะ ผะ พะ พะ มะ ยะ ระ ระ วะ สหะ ละ อัง สามสิบสาม ตัวนี้ชื่อพยัญชนะ ข้อที่สอง วิทูนัง อัคคัง สนธิเป็นวิทูนัคคัง ยัสสะอินทริยานิ สนธิเป็นยัสสินทริยานิ ตยาหัง ตัดบทเป็นเตอะหัง ปัจจัตตันเยวะ ตัดบทเป็นปัจจตังเอวะ สัญโยโคแบ่งเป็นสองคือ ซ้อนพยัญชนะที่มีรูปเหมือนกันอย่างหนึ่ง ซ้อนพยัญชนะที่มีรูปไม่เหมือนกันอย่างหนึ่ง อีกรอบนะครับ วิทูนัง อัคคัง ส่วนที่เป็นวิทูนัคคัง ยัสสะอินทริยานิ ส่วนที่เป็นยัสสินทริยานิ ตยาหัง ตัดบทเป็นเตอาหัง ปัจจตันเยวะ ตัดบทเป็นปัจจตังเอวะ สัญโยโคแบ่งเป็นสองคือ ซ้อนพยัญชนะที่มีรูปเหมือนกันอย่างหนึ่ง ซ้อนพยัญชนะที่มีรูปไม่เหมือนกันอย่างหนึ่ง ข้อที่สามนะครับ เรื่องนามอัพยยศัพท์ คุณนามแบ่งออกเป็นสามชั้นคือ ปกติ วิเศษ อติวิเศษ นปุงสกลิงมีการันสามคือ อะ อิ อุ ตะ เป็นสรรพนาม ประเภทปุริสสรรพนาม และวิเศษณสรรพนาม เป็นได้ทั้งสองเลยนะครับ เอกัจจะ อะมุ เป็นสรรพนาม ประเภทวิเศษณสรรพนาม สเจ เป็นนิบาตบอกปริกัป วิยะ เป็นนิบาตบอกอุปมาอุปไมย ฉัพพีสติแปลว่ายี่สิบหก เอกูณปัญญาสะแปลว่าสี่สิบเก้า ปัญญาสะแปลว่าห้าสิบนะครับ เอกูณะแปลว่าหย่อนหนึ่ง ห้าสิบหย่อนหนึ่งก็แปลว่าสี่สิบเก้า อีกรอบนะครับ คุณนามแบ่งออกเป็นสามชั้นคือ ปกติ วิเศษ อติวิเศษ นปุงสกลิงมีกาลันสามคือ อะ อิ อุ ตะเป็นสรรพนามประเภทปุริสสรรพนามและวิเศษณสรรพนาม เอกจะ อะมุ เป็นสรรพนามประเภทวิเศษณสรรพนาม สเจเป็นนิบาตบอกปริกัป วิยะเป็นนิบาตบอกอุปมาอุปไมย ฉัพพีสติแปลว่า ยี่สิบหก เอกุณปัญญาสะแปลว่า สี่สิบเก้า ข้อที่สี่นะครับ เรื่องอาขยาต กิริยาศัพท์ที่ประกอบด้วย วิภัตติ การบท วจนะบุรุษ ธาตุ ปัจจัย ดังนี้จัดเป็นวาจก แบ่งเป็นห้าคือ กัตตุวาจก กัมมวาจก ภาวะวาจก เหตุกัตตุวาจก เหตุกัมมวาจก ได้เขียนวิภัตติหมวดสัตตมีเฉพาะฝ่ายปรัสบทมาดังนี้ ปรสปทัง เอกวจนะ พหุวจนะ ไอยะ ไอยุง ไอยสิ ไอยถะ ไอยมิ ไอยมะ อีกรอบนะครับ กิริยาศัพท์ที่ประกอบด้วย วิภัตติ การบท วจนะบุรุษ ธาตุ ปัจจัย ดังนี้จัดเป็นวาจก แบ่งเป็นห้าคือ กัตตุวาจก กัมมวาจก ภาวะวาจก เหตุกัตตุวาจก เหตุกัมมวาจก ได้เขียนวิภัตติหมวดสัตตมีเฉพาะฝ่ายปรัสบทมาดังนี้ ปรสปทัง เอกวจนะ พหุวจนะ ไอยะ ไอยุง ไอยสิ ไอยถะ ไอยมิ ไอยมะ ข้อที่ห้านะครับ เรื่องนามกิจและก็กิริยากิจ กิริยากิจคือตินโน แปลว่าข้ามแล้ว สำเร็จรูปมาจาก ตระธาตุในความข้าม ตะปัจจัย ธาตุมีระเป็นที่สุดอยู่หน้า แปลงตะเป็นนะนะ นอนเนนสองตัวนะครับ แล้วลบที่สุดธาตุ ปักไฮหะ แปลว่าประคองแล้ว สำเร็จรูปมาจาก ปะบทหน้า คหธาตุในความประคอง ตูนาทิปัจจัยคือ ตูนะตวาตวานะ อุปสรรคอยู่หน้า แปลงปัจจัยทั้งสามเป็นยะ ธาตุมีหะเป็นที่สุดอยู่หน้า แปลงยะกับที่สุดธาตุเป็นยะหะ อีกรอบหนึ่งนะครับ กิริยากิจ กิริยากิจคือ ตินโน แปลว่า ข้ามแล้ว สำเร็จรูปมาจาก ตระธาตุในความข้าม ตะปัจจัย ธาตุมีระเป็นที่สุดอยู่หน้า แปลงตะเป็นนะนะ แล้วลบที่สุดธาตุ ปักไคหะแปลว่าประคองแล้วสำเร็จรูปมาจากปะบทหน้าคหาธาตุในความประคอง โตนาธิปัจจัยคือโตนะตวาตะวานะ อุปสรรคอยู่หน้าแปลงปัจจัยทั้งสามเป็นยะ ธาตุมีหะเป็นที่สุดอยู่หน้าแปลงยะกับที่สุดธาตุเป็นยะหะ นามกิจนะครับ ได้เขียนคำแปลรูปวิเคราะห์ต่อไปนี้พร้อมทั้งบอกปัจจัยรูปและสาธนะมาดังนี้นะครับ อันนี้เคยออกแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หิตังกโรติติหิตกโรนะครับ หิตังกโรติติหิตกโร ผู้ใดย่อมทำซึ่งประโยชน์เกื้อกูล เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำซึ่งประโยชน์เกื้อกูล ลงอปัจจัยเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะ อีกหนึ่งรอบนะครับ หิตังกโรติติหิตกโร ผู้ใดย่อมทำซึ่งประโยชน์เกื้อกูล เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำซึ่งประโยชน์เกื้อกูล ลงอปัจจัยเป็นกัตตุรูป กัตตุสาธนะ นะครับ แล้วเราขึ้นไปดูศัพท์ที่สองกันนะครับ ของนามกิจ คำว่าสตินะครับ สรติเอตายติสตินะครับ สรติเอตายติสติ สรติเอตายาติสติ แล้วเราก็มาดูคำแปลนะครับ ชนย่อมระลึกด้วยธรรมชาตินั่น เหตุนั้นธรรมชาตินั่น ชื่อว่าเป็นเหตุระลึกแห่งชน ลงติปัจจัยเป็นกัตตุรูปกรณสาธนะ อีกหนึ่งรอบนะครับ ศัพท์ว่าสติ สรติเอตายติสติ ชนย่อมระลึกด้วยธรรมชาตินั่น เหตุนั้นธรรมชาตินั่นชื่อว่าเป็นเหตุระลึกแห่งชน ลงติปัจจัย กัตตุรูปกรณสาธนะ ข้อที่หกนะครับ อ่า เป็นสมาสที่สาม ถามว่าอะไรชื่อว่าตัปปุริสสมาสมีเท่าไหร่อะไรบ้างนะครับ คำว่าราชปุตโตแปลว่าบุตรของพระราชาเป็น สมาสอะไรนะครับ คำตอบก็คือ นามศัพท์มีอังวิภัตติเป็นต้น ในที่สุดท่านย่อเข้าด้วยบทเบื้องปลาย ชื่อตัปปุริสสมาส มีหกอย่างคือ ทุติยาตปุริโส ตติยาตปุริโส จตุถีตปุริโส ปัญจมีตปุริโส ฉัตถีตปุริโส สัตตมีตปุริโส ราชปุตโตเป็นฉัตถีตปุริสสมาส ได้เขียนรูปวิเคราะห์มาดังนี้ รัญโยปุตโต ราชปุตโต นะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ นามศัพท์มีอังวิภัตติเป็นต้น ในที่สุดท่านย่อเข้าด้วยบทเบื้องปลาย ชื่อตัปปุริสสมาส มีหกอย่างคือ ทุติยาตปุริโส ตติยาตปุริโส จตุถีตปุริโส ปัญจมีตปุริโส ฉัตถีตปุริโส สัตตมีตปุริโส ราชปุตโตเป็นฉัตถีตปุริสสมาส ได้เขียนรูปวิเคราะห์มาดังนี้ รัญโยปุตโต ราชปุตโต อ่าข้อที่เจ็ดนะครับ ถามว่าในเศรษฐตัทธิตมีปัจจัยเท่าไหร่ ศัพท์ว่ากัจจายโนลงปัจจัยอะไร ในตัทธิตไหนวิเคราะห์ว่าอย่างไรนะครับ และคำว่าโภคีลงปัจจัยอะไร ในตัทธิตไหนวิเคราะห์อย่างไรนะครับ คำตอบก็คือ ในเศรษฐตัทธิตมีปัจจัยห้าตัวคือตระตมะกิยิสกะอิยะอิทะ อีกหนึ่งรอบนะครับ ในเศรษฐตัทธิตมีปัจจัยห้าตัวคือตระตมะกิยิสกะอิยะอิทะ กัจจายโนลงนายนะปัจจัยในโคตตัทธิต ได้ตั้งวิเคราะห์ว่ากัจจสะอปัจจังกัจจายโนนะครับกัจจายโนอีกรอบหนึ่งนะครับ กัจจายโนลงนายนะปัจจัยในโคตตัทธิตได้ตั้งวิเคราะห์ว่ากัจจสะอปัจจังกัจจายโน ครับคำว่าโภคี นะครับลงอีปัจจัยนะครับ โภคีลงอีปัจจัยในตทัสสัตถิตัทธิต ได้ตั้งวิเคราะห์ว่าโภโคอัสสะอัตถิติโภคี ครับโภคีอีกหนึ่งรอบนะครับ โภคีลงอีปัจจัยในตทัสสัตถิตัทธิตได้ตั้งวิเคราะห์ว่าโภโคอัสสะอัตถิติโภคี